สวัสดีครับที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีสุดหล่อ วาย แซด เอฟ อาร์ หก เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> R อาร์ สิบห้า นะครับคันนี้เป็น อาร์ สิบห้า นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนตีนเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนแซวนะครับคันนี้เป็นเป็นสีดำนะครับดำเงาผสมกับดำด้านนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้มาเดิมๆเลย เดิมๆเลยเดิมสนิทเลยนะครับแบบมีกระจกมีท้ายเดิมอะไรพวกนี้มาเลยนะผมก็มาเปลี่ยนหลายๆอย่างนะนะอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงนะมีสิ่งแรกนะครับมี ชิวหน้านะครับนี่สติกเกอร์ครอบหน้านะครับอุดกระจกนะครับกาดแฮนด์วิงใต้ไฟ กลาดหม้อน้ำ ยางอ่า ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส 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 เก้าเก้า ตัวนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ ห้าพันห้า ห้าพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้นะอ่า ติดสติกเกอร์ อาร์ หก นะครับ ปลายท่อ เอส ซี นี่นี่เขาเรียกว่าเขาบอกว่าดุดันนะครับ อ่าเรียบง่ายดุดันนะครับดูดูทรงนะครับสะอาดครับดูผมบอกเลยสะอาดสะอาด ยางหลังใหม่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบทับ ทับหกสิบนะครับแก้มเตี้ยนะ เต็มเต็ม ดู อ่าเต็มเต็ม ดูโซ่ครับโซ่สเตอร์นะครับนี่ อ่าเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยสะอาดไม่สะอาดดูอ่ะผมให้ดู สะอาดแค่ไหนถามถามคนดูได้เลยนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับนี่ชุดสีนะครับมีริ้วรอยตรงสีดำเงานะครับอ่าตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ไม่เกิดกับ ไม่เกี่ยวกับเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแล้วก็มี ล้มแปะนะครับนี่จุดนี้นะจุดหนึ่ง ล้มแปะแล้วก็นี่นิดหน่อยครับคล้ายๆหมาแทะ เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะมีตำหนิประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้สวยไหม สีดำเงานะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่อ่าแป๊บหนึ่งนะ เลขไมล์อยู่ที่ <coughs> หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบนะครับ อ่า โอ้โหน้ำออกล้างเมื่อกี้เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยเช็ดนะเดี๋ยวค่อยเช็ดอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวให้รถวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับรถยังไม่ได้วอร์มเครื่องเลยอ่ะพาชมรอบคันอีกทีนึง โหลั่นจริงว่ะ นี่ขนาดใส่แคทลดเสียงข้างในแล้วนะเพื่อนๆลั่นโคตรโคตร โอ้โห ดูสกอน โคตรหล่อดู หล่อมากหล่อแบบคุณชายอ่ะเพื่อนๆ หล่อแบบดุดัน น่าค้นหาประมาณนี้ นี่ โอ้ my god อ่าประมาณนี้นะครับ อ้าวสวยใสไหม นี่สวยใส ดูให้ชัดๆนะครับอ่า คันนี้เปิดราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถ สี่ ปีเองนะครับ อาร์ สิบห้า นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ส่วนคนที่ซื้อเงินสดจะเอานำรถไปโอนเองมีส่วนลดให้ สองพัน บาทนะครับ ก็เหลือเจ็ด อ่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ภาษีจะต่อให้เป็นปีปัจจุบันนะครับ นี่สวยใสครับ อ่า ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้เช็คในระบบเรียบร้อยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นรถยึดที่สวยมาก <laughs> สวยมาก สวยจริงๆนะ มันเป็นรถปีใหม่นะ มันไม่ใช่รถปีเก่าไปโดนยึดนะครับ รถปีใหม่มันก็ใช้ใช้ยังไม่นานเงี้ย เขาก็เขาก็ซื้อมานานแล้วนะ ซื้อมาตั้งเกือบสองปีแล้ว ครอบครองมาเกือบสองปีแล้วครับ ตั้งแต่ซื้อมาอย่างเงี้ยนะ รถน่าจะออกไปได้สักปีหนึ่งแล้วโดนยึดอย่างเงี้ย อ่า มันมีหลายกรณีนะครับ โดนยึดนะครับ บางทีต้องสละ สิ่งของชิ้นหนึ่งเพื่อไปผ่อนอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเค คันนี้ก็สนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม อ่า ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด อ่า พูดใหม่พูดผิด <laughs> พูดผิดก็ต้องพูดใหม่นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย